สวัสดีครับ และนี่คือ Challenge Battleground part ที่ ห้าสิบสี่ เห็น build ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ไหมครับ นะฮะ ถ้าเกิดว่าจำกันได้นะ build นี้จะเป็น build แช่แข็งนะครับ ที่ผมเคยเอามาเล่นให้ดูเมื่อครั้งก่อน แต่ว่ารอบนี้ผมจะเอา skill Lightning Nova นะครับ มาใส่แทน skill หายตัวนะ นะฮะ เสริม damage ให้มันหน่อย เอ่อสำหรับ build นี้ผมก็ลองเอาไปโซโล่กับ dungeon มาดูแล้วนะ ผลปรากฏว่าโคตรมันเลยเฮีย <laughs> นะด้วยความที่ผมใช้ skill Slow Time ไง ช่วยย่นเวลาของ cooldown นะครับ มันก็เลยสามารถกดปั๊ม skill ได้เรื่อยๆนะ นะฮะใช้ Meteor น้ำแข็งนะ แล้วก็ใช้ลมดูดจับมอนแช่แข็งโคตรนัว เอ่อพูดถึงวิธีการแช่แข็งศัตรูมันก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีนะครับ แต่ที่ผมเลือกใช้ build นี้ก็ไม่มีอะไรฮะ ติดใจเรื่องของหัวไหล่แค่นั้นเอง ซี ซี ของ Meteor น่ะ <laughs> ทั้งนั้นเดี๋ยวเราเอาไปลองกันนะครับ กับใน Battleground ดูซิว่าเป็นไง เอ่อสำหรับวันนี้ผมจะขอลงชดเชยกับของเมื่อวานด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงนะ่ะทั้งหมดก็หกแมตช์พอดีเนาะ เอาละถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มกันเลย ไป มาแมตช์ที่สี่ใครบ้าง เอ่อ เหมือนเดิมไม่คุ้นชื่อ แม่งสามแมตช์ติดแล้วไอ้ห่า เตรียมตัว เกมจะเริ่มแล้ว สอง หนึ่ง ไป ขอลองอีกรอบสิฮะมันจะไม่ได้จริงๆหรอวะ วางดักไว้ก่อนนะลุกเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I'm afraid it's not the
โอ้โหเหี้ยเหี้ยเหี้ยโอ้ยออกออกออกเลยแม่งเกมกระตุกชิบหาย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอื้อหือ ไปไปกลับบ้านเลยแม่ง <laughs> เอออะไรวะแม่งเอ้ย ไปไปไปเอาใหม่เอาใหม่ตั้งหลักใหม่ เมื่อกี้ใครเนี่ยเมื่อกี้วุ่นวายพระเหรอจับแช่แม่งให้หมด ยังไงมึง ห้าวนักไม่รอดหรอก
Time to think again.
ไปวางดักไว้ก่อน ลุยแช่มันต่อ สนใจจับแช่ไม่ให้หมด
I'm afraid it's not the time for that.
วางดักไว้ก่อน โตไหมซ้ำอีกทีเออ
Ready yet.
เอามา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  วางดักไว้ อืมยังไง อีกทีอืมจับแช่แม่งหมด ยังไงโอ้โอ้
That
เอ้ยออกออกออก <laughs> ลึกไปลึกไปกลับกลับกลับเติมเลือดก่อน อ่า ยี่แม่งดันหุ่นกันมาโคตรไว ช่างแม่ง วางดักไว้แช่แม่งให้หมด โอเคได้มาละหนึ่ง
Rush through.
หน้าที่เราคือ support เออ อืมยังไงมึงจะมาล้วงกูเหรอฮะจับแช่แม่งไป แช่เออ
Think, please.
<laughs> เฮ้ยเพื่อนชนให้หน่อยดิโอ้อะไรวะ
Don't rush brilliance.
วางดักไว้ก่อนนะ ยังไงมึง อย่างน้อยก็วางใส่หุ่นแหละ ไม่กล้าเข้าหรอก มี skill เราค้ำอยู่เออ เอาดิมา
Surges! I'm
เข้ามามึงก็ติดแข็งละอ่ะกูวางเออ <laughs> โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรนัวเลยแม่ง ไปไปไปเหี้ยเติมเลือดก่อน
Some time to think, please.
นัวจัดเลย ไปเอาใหม่เอาใหม่ แช่มันแช่มัน วางใส่หุ่นเนี่ยแหละ อยู่ไหนวะเอ อ
Don't rush brilliance.
วางอีกดักไว้จับแช่ให้หมดเฮ้ย ไอเนโคตัวนี้แม่ง จับแช่ยากเย็นเหลือเกิน
Afraid it's not the time.
อืยังไงมึงติดแข็งไปเด้ แช่มัน เก็บเลือดแป๊บนึง <laughs> เอาไหมวางดักไว้ แช่หมดใครเข้ามาดันหุ่นมึงติดแข็งแน่นอนเออเออ
Some time to think.
ไอ้หายเนโคเวนนี่แม่งยังไงวะหลายทีละมึง โอเคจบนะไอ้เหี้ย เฮ้ยใครเนี่ยมึง
Still waiting.
<laughs> จะเอกกันพอดี กูเติมด้วยก่อนแล้วกัน เฮ้ยแมนนี้สูสีว่ะ
Some time to think, please.
เออวางดักไว้ก่อนอยู่ไหน เออ เข้ามามึงติดแข็งอ่ะเอาเอาสิ อยากโดนก็เข้ามา ไม่รู้ละกูวางเผื่ออย่างเดียวละไม่ไล่ไม่ล่าเออเอ้ยออกออกออก
Still wait.
วางใส่หุ่นเนี่ยแหละเอา มา อยากติดแข็งก็เข้ามา วางใส่หุ่นอย่างเดียว อยู่ไหนวะอือยังไงมึงอือแม่งช้าไปวะเอ้ยออกก่อนออก ก่อน <laughs> เอ้ยมึงเอามาดิมาแลกกันไอ้เหี้ยมา
Don't rush brilliance.
เออ กดเลือดกดเลือด
Me.
เกือบไปนะ
Some time to think, please.
โอเคเอาใหม่ กันไว้อย่าให้มา วางดักไว้อะจับแช่ให้หมด ไม่สนที่อะไรนั้นแช่อย่างเดียว support นะไม่ต้องไล่ต้องล่า วางดักไว้ก่อน วางดักไว้อีกมาอยากดันหุ่นก็เข้ามา <laughs> เข้ามามึงติดแข็งแน่นอนอะ
I'm afraid it's not the time.
ยังไงโอ้ยเหี้ยหลังเข้า โอ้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 เวละกูโอ้ยชิบหายแล้วเอ้ยเฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน <laughs> เพื่อนโอ้โหหาเอ้ยแมง เอ้ย เออเพื่อนเอาเลยเพื่อนลุยเลย จัดไป ทีมดันมีปัญหาวะขอความช่วยเหลือเหรอ เอาไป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 เสริมเขาหน่อยเฮ้ยโอ้โห โอ้ เอ้ยไอ้พระเวรนี่อืมโอ้โอ้โอ้วุ่นวายวุ่นวายตั้งหลักแป๊บ เก็บเดือนก่อนแล้วกัน โอเคไปลุยใหม่ เมื่อกี้ใครวะจับแช่แม่งให้หมด ยังไง
Stay away.
แช่แม่งอีกอืม นะ support ให้ทีม support ให้แทงวางดักไว้
I'm afraid it's not the time for that.
ใคร แอบมาดันหุ่นอีกเนี่ยโอ้ยเออเออเออ ออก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 อืม
Don't rush, Brilliant.
เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งลำ วางแช่มันโดนสิมึงโดน แช่ซ้ำ เอ้ยยังไง มาเด้มา ไม่ติดแข็งว่ะ ติด cooldown อยู่นะ น่าเสียดายนะ cooldown มานานไปนิดนึงตั้งห้าวิเนี่ยกว่าจะติดซ้ำได้อีกสักรอบ ไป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 หนุนเลยหนุนเลยไอ้ใครเนี่ยแช่แม่งให้หมดยังไงติดโอเค สองคิวเลยว่ะเอ้ยตรงนี้โอ้โหอยู่กันเป็นดงเลยจับแช่แม่งให้หมด แช่ไปเฮ้ยเฮ้ย
Don't rush, Brilliant.
เฮ้ยออกออกออก <laughs> ออกก่อนออกก่อนโอ้โอ้ โอ้ยขอตั้งหลักหน่อยเฮ้ยยังไงมึงจับแช่แม่งให้หมดสมงสมอนเฮียอะไรเนี่ยแช่แม่งให้หมด อืม
Sometimes you think.
แช่มัน เอาอีก แช่อีกทีเออเออ <laughs> เฮ้ยเหยียหนีทันไหมเนี่ยโอ้เหยียบฮะ โอ้ยแม่ง โอ้ยกูไม่รอดละเรียบร้อย โอ้ยหาเอ้ยหลายตัวจัดเลย เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วว่ะเรา อีกนิดเดียวอ่ะจะถึงแล้วทันไหมเนี่ย ว่า sudden death ชัวร์ อ่ะนั่นไงว่าแล้ว อ่ะกันไว้ก่อนแช่ไม่อ้าวได้ด้วย อืมมาเด็มา
Not ready.
เข้ามาติดแข็งอ้าวโอ้ย เอ้าไม่ถึงอีก <laughs> โอ้เติมเลือดเติมเลือด
I require aid.
รอแป๊บรอแป๊บขอเติมเลือดแป๊บไปลุยต่อ อ้าว เอ๊เฮียชนะสักทีแม่ง <laughs> เออเล่นดีๆก็เล่นได้นี่ฮะ อ่าเอ้ยแม่ง ไป พอเลย ขอเปลี่ยนแผนนะ
At least.
ไม่เอาแล้วบิวเนี้ย ผมกลับไปเล่นบิวหลักผมดีกว่า ไม่ลองอะไรทั้งนั้นละ ไปเอาใหม่ มามีใครบ้าง เอ่อ X Y M N นี่คุณคุณ ฝั่งผม The battle looms. มารอบนี้เอาจริงแล้วนะ ไม่ลงไม่ลองอะไรแม่งละ skill อื่นเนี่ย ช่างแม่ง จังหวะที่เล่นก่อนหน้านี้แม่งผมเห็นช่องหลายทีแล้วนะแต่ว่าบิวมันไม่เอื้ออำนวยว่ะ บิวมันไอ้บิวนั้นมันเป็นแบบ support อย่างเดียวอะ เห็นช่องงามๆหลายช่องเลยนะ เดี๋ยวลองใช้บิวหลักเล่นดูนะดูซิเป็นไง กลับมาใช้บิวหลักผมเนี่ย รอนะรอจังหวะรอโอกาสเฮ้ยออก ไม่เอาไม่เอา อย่าทำอย่างนี้เอ๊ะยังไงเนี่ยอืมเอ้าเฮ้ยทำไมไม่โดนวะ เอาใหม่เอาใหม่ตั้งลำใหม่ แดดหมดนะตอนนี้ ตั้งหลักก่อน ยิงดักไว้ ยกเสร็จแล้วก็เข้าไม่ได้ <laughs> เฮ้ยใครมาเนี่ยข้างหลังเนี่ยเออมันลอยเหรอ นิสัยไม่ดีนะเราอืมยังไงอืมเอาไม่โอ้โอ้เฮียเออเฮ้ยมายังไงเนี่ยมึงอ่ะเออ โอ้ยกูรอดไหม โอ้โหเฮียแดดก็ไม่มีจบชีวิตแน่เลยเออเออกลับก่อนกลับก่อนไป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 เติมเลือดเลย เฮียเกือบไป โอ้แล้วแม่งดันหุ่นมาไวแท้วะจะถึง checkpoint สองแล้วเหรอ สวยละ ไล่มันไปก่อนไล่มันไปก่อน ยังไงเนี่ยมึงอืโอ้ย ยังไง โอ้ยเหี้ย กลับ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 อือเฮ้ยแม่งไม่ทัน เฮ้ย แม่งถึง checkpoint สองแล้ววะ เดือดร้อนแล้ว วุ่นวายแล้วตรงนี้ยังไง เห็นไม่ชัดอ่ะเออเฮ้ย อืม มาดิมาแลกกันเอาสิ ไปเติมเลือดก่อน <laughs> เกือบไปนะ เอ้ยต้านอยู่ไหมวะ เอ๊ะก็น่าจะสูสีอยู่มั้ง ใครเนี่ยข้างหลังเนี่ยเนี่ยโอ้ ใครมาทางนี้อีกแล้วเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่หาลายใหม่ อืมไม่ทันว่ะ รอรอจังหวะ ยิงดักไปก่อน วาง อัดเข้าไปอีก วาง อัดเข้าไปอีก นะตัดจังหวะมันบนไฟฟ้าอ้าว
Thank you.
<laughs> แจ๋ว เอ้ยเหี้ยลุงนี้ใช้บิวหลักตั้งนานแล้วแม่ง มาอีกแล้วมากันไม่พัก
Afraid it's not the time for that.
เอายิงตัดจังหวะมัน ซ้ำดิอย่างงี้จังหวะนี้เข้าได้แล้วเอาอีกทีอ้าว ไปซะแล้วเหรอ <laughs> ยิงอัดหน้าเลย ยังไงเรา อืม ยังไงดื้อ
Not ready yet.
เอออ้าวโอเคเรียบร้อย ใครเนี่ยยืนทำอะไรตรงนี้อืม ทำอะไรตรงนี้มาทำอะไรตรงนี้โอเค เออบิวหลักผมเนี่ยโอเคสุดแล้วอ่ะ work <laughs> นะเออเฮ้ยแม่งไอ้เหี้ยแดดไม่มี
Sometimes you think. I'm afraid it's not the time for that.
น่าจะได้ นะเล่นได้ทุกสถานการณ์บิวหลักผมเนี่ย จะลุกจะรับได้หมด ระยะใกล้ระยะไกล
Sometimes you think, please.
ต่อ combo ก็ได้ ทำได้หมด
That is recharging.
ใครมาเนี่ยอืม อืม อัดหน้าไปไหมก่อน <laughs> โอ้ยโอ้ยออกก่อนตั้งหลักใหม่ยิงอัด
Stay away.
ยังไงโอ้ยเหี้ยตัวเสริมมาว่ะ ตัดจังหวะมันก่อนนะ
Recharging.
รอก่อนรอก่อน จังหวะยังไม่ใช่ วางอ้าวตายแล้วเหรอ
Don't rush, Brilliant.
โอเค เอ๊ะหุ่นมึงนี่หลายทีแล้วนะสักหน่อยดิ วุ่นวายนะมึง ไป เร็วเออโอเคอ่ะแต่บัฟเพิ่มเอ้ยใครมาอีกเนี่ย
It's not the time for that.
รอนะรอ skill เก็บเลือดรอ <laughs> ไปไหนแล้ววะ
Let's try a new
อึ๊บเอ้ยเหี้ยแม่งโดนโอเคเรียบร้อย นึกว่าจะไม่ได้นะ ดันจะไม่พักยังไง ยิงตัดจังหวะมัน
Not ready yet.
ได้ไหมได้ไหม โอเคเคลียร์นะ
I'm afraid it's not the time for that.
ใครมาทางนี้ เอ๊ะ ยิงเผื่อเยอะไปว่ะไม่เป็นไรเอาใหม่รอ
Not ready yet.
เอ๊ะ ดูดีแฮะเอ้ยของเรา checkpoint สามแล้วว่ะอ่ะปวดเลยงี้ปวดเลย
Sometimes you think.
ยิงปวดมัน ไม่ต้องเข้านะปล่อยให้แทงดันไป ยิงตัดจังหวะมัน
Not ready yet.
เอ้ยใครมาอึ๊บอืมยังไงมึงหึซ้ำอีกทีดิอ้าวเหี้ยไม่โดน <laughs> แม่ไม่งั้นละมึง ยิงดักหน้าเลยงี้
Rush, brilliant.
ยังไง เพียงไม่ต้องเข้าแล้วเนี่ยอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายเนี่ยยิงเสริมแท้งอย่างเดียวพอ ตัดจังหวะมัน โอเคดามอีกแล้วซ้ำเดอย่างงี้อีกทีไหมไอ้เหี้ย skill หมด <laughs> แม่เสียดายว่ะ เออ โอ้ยแม่ง ยิงอัดเข้าไป
That is recharging.
อีกสามสิบวิ ชนะชัวร์ ใครเนี่ยอ้าโอเคเรียบร้อยเออ ต้องงี้ นะ <laughs> แม่ น่าจะใช้ตั้งนานแล้วนะบิวหลักผมเนี่ยโมแต่เล่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> เอ๊ะตะกอโอ้โหเหี้ย มาแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับแมตช์ที่หก แมตช์สุดท้ายสำหรับวันนี้ เออ ไหน เช็คชื่อหน่อยสิ เอ่อ ไม่คุ้นชื่ออะไรวะ ใครก็ไม่รู้ ก็ อ้าว มีอาริก้านี่หว่า ไม่ทันดู เต็มตัว เต็มตัว มาสุดท้ายละ ขอสวยๆ สาม สอง หนึ่ง ไปเลย มาไหม ไม่มาก็บุกเลย นะแทงเราไปละตวงไปเสริมเขาหน่อย ยิงตัดจังหวะมันก่อนนะ ยิงป่วนไว้ วาง เออ <laughs> หลอนหลอนหลอน ยิงดักไว้ เอ้ยใครเนี่ย ซ้ำดิอย่างงี้ เออ
Sometimes you think.
อีกทีดิ ยังไง จบยัง เอ๊ะหนีไปได้ ช่างแม่ง ปั๊มเลือดก่อน
That is recharging.
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งลำใหม่ ยิงอัดเข้าไป ตัดจังหวะมันนะ โอ้
Ready yet.
เอ้ย เติมเลือดก่อน เร็วเร็วเร็วเกือบไม่ทัน ไล่มาก่อน ไล่ไปก่อน
I'm afraid it's not the time for that.
เอาใหม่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  ดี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 อย่าลน อย่าลน ยิงตัดจังหวะไว้
That is recharging.
รอ รอ เอ้ย ใครมา อื้อแม่งไอ้เหี้ยพลาด โอ้ย ปั๊มเลือด ปั๊มเลือด เร็ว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 อีก เร็วอีก ไป อัดปวนไปก่อน วาง แม่ง
Stay away.
ช้าไปว่ะ เฮ้ย ใครเนี่ย ซ้ำดิอย่างงี้ เออ ยังไงมึง อีกที ยก โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ออก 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 เร็ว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 เหี้ยแม่งแดดหมด แม่งมีเลือดที่เก็บอีก ไป กลับบ้านเลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา
Stay away.
<laughs> เกือบ เฮ้ย แม่ง ดีนะที่เพื่อนช่วยไว้อะ งั้นแย่ เอาใหม่ เอาใหม่ ตั้งหลักใหม่ เหี้ยแม่ง จังหวะเมื่อกี้นัวชิบหายเลย อืม ไล่ไปก่อน รอ
Sometimes you think.
รอดูจังหวะ เข้าได้ไหมเอ๊ะ ข้างบน ข้างบน รอดีๆเอาดีๆ
I'm afraid it's not the time for that.
ได้ยัง ซ้ำดิอย่างงี้ อ้าว ตายห่าเข้าไปก่อน ไม่ทันว่ะ เสียดาย ยิงดักไว้ ยิงดักไว้
Ready.
เอ้ย ใครมา อืม ยังไงมึง หึโอเค จบ เฮ้ย
Thank you.
เดี๋ยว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 ขอตั้งหลักแป๊บนึง
Not the time for that.
รอมาลงจอดนะ เทมเพลตเนี่ย เอ้ย เหี้ยเอ้ย เร็วไปนิดนึงว่ะ กะจังหวะไม่ถูก เอา ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Don't rush brilliance.
ยิงปวนมัน เอ้ย หลายตัวไป เข้า ไม่ ได้
Afraid it's not the time for that.
นะ สาเหตุที่ใช้ไฟฟ้าก็เพราะเหตุนี้แหละนะ ตัดจังหวะได้
Sometimes
อ้าว ได้มาอีกแล้ว
think.
Thank you.
แล้วถ้ามันอยู่ในระยะแดดนะ ก็ต่อคอมโบได้เลย โอ้โอ้ย ออกก่อนไอ้เหี้ย เอาใหม่เอาใหม่
That is recharging.
ยังไงยังไง อยู่ไหนวะ เออโอ้ยเชี่ยโอ้โหเหี้ยออกก่อนออกก่อน <laughs> กูเพิ่งเติมเลือดเสร็จเมื่อกี้แม่งเอ้ย เอาใหม่ ยังไงวะตรงเนี้ยโอ้โหเหี้ยอยู่ก็เป็นดงเลยแม่งเก็บเลือดก่อนเอ้ย
Think, please.
เอาดิมา เฮ้ย โอ้เรียบร้อยไม่รอด แม่งเอ้า ตายมาซะงั้น เฮ้ยแมตช์นี้มีลุ้นอยู่นะ ฝั่งเรากดดันมันหนักเลยเนี่ยจะถึง checkpoint สามแล้ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่ะยิงเสริมยิงเสริมให้ให้ทีมเรา ยิงปวดมันโอ้ย
Not the time.
เอาสิมามึงยังไงวะฮะอีกทีดิไปไหนแล้ววะ ตายหาแล้วเหรอ ช่างแม่งเก็บเลือดก่อนแล้วกัน ยิงดักไว้ซ้ำเดอย่างงี้ฮะยังไงจังหวะนี้ คอมโบเนียนๆ อืมแต่ไม่กล้าเข้า <laughs> skill มันยังอยู่อ่ะ ทันไหมทันไหมไม่ถึงเอาโอเค ซ้ำซ้ำเลยโอ้โหเหี้ยกลับเลยกลับเลย <laughs> อ่าเอ้ยแม่ง ต่อ combo ช้าไปนิดนึง ใครมาอึ๊บแม่งเหี้ยไม่โดนอีก ไปไหนแล้ววะ
I'm afraid it's not the time for that.
ช่างแม่ง โอเค เอาใหม่ ยิงดักไว้ก่อนนะ
That is
ซ้ำเดอย่างงี้ เอาใหม่เอาใหม่ ยิงดักไว้
still waiting.
ปวนมัน นวลเนียนจัดเลยวะ <laughs> ไม่กล้าเข้าอ่ะ
Some time to think, please.
ไอ้ใครเนี่ยเออแอบมาดันหุ่นมึง ยิงอัดเข้าไปแต่จังหวะมันนะ จะไปไหนเราเฮ้อ โอ้โอ้ยเหี้ยหลายตัวจัดออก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 ไอ้เหี้ยแดดหมดแม่งเอ้ยเดี๋ยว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 ไม่พร้อมไม่พร้อมเดี๋ยวก่อนดิไม่พร้อมเว้ยไม่พร้อมขอเก็บเลือดแป๊บหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเหี้ยเกือบ โอ้ย เร็ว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 รีบฟื้น ไปไล่มัน
Some time to think, please.
ยังไงไปไหนละ ทำอะไรตรงนี้เออ จะเก็บเลือดสิฮะแต่ไม่มีให้เก็บ <laughs> ไปเลยเสริมเลย ของเรา checkpoint สามแล้ว ใกล้หมดเวลาแล้วด้วยแมตช์นี้ชนะชัวร์ ยิงปวดอย่างเดียว โอ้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  โอ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไร ฝั่งนู้นเขาไม่ทันอยู่แล้วล่ะนะ เหลือเวลาแค่ยี่สิบวิไม่มีทางอะ เว้นแต่ทีมเราจะเล่นโง่เอง <laughs> ไป ไปกันไว้ ใครมาเนี่ยป่วนถึงหน้าบ้านแม่ง โอ้ยเหี้ย เกือบ ทันไหม ชนะอยู่แล้วแน่นอน หมดเวลา โอเค จบ เออเฮียต้องงี้สิ แม่ง <laughs> จบสวยๆหน่อย เฮ้ย ไหนดูสกอร์สิ โอ้ ก็ไม่ขี้เหร่นะ นี่ คะแนนผม โอเค ใช้ได้ ไป จบแล้ว ไป รับของรางวัลกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับ Challenge Battleground สำหรับวันนี้ เอ่อ จากผลการทดลองนะครับ กับไอ้บิวแช่แข็งเนี่ย มันก็ ยังไงอะ มันก็สนุกดีนะ พูดถึงอะ แต่ว่าค่อนข้างอึดอัดนะ บางที เพราะอย่างที่บอกนะครับ ในลักษณะของบิวนั้นมัน มันเล่นได้เฉพาะทางอย่างเดียวเนาะ มันจะเป็นเรื่องของการ support ซะมากกว่านะครับ ก็ตามนั้นแหละ ทำได้เท่านั้นประมาณนี้ นะ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมก็อาจจะฟลุกก็ได้นะกับสองแมตช์สุดท้ายตอนที่ใช้บิวหลักเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะผมเล่นจน เห็นช่องว่างน่ะ รู้ว่าจังหวะไหนเข้าได้หรือเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบิวหลักผมเนี่ยที่ผมเซตมาเนี่ย มันเป็นบิวที่เล่นได้ในทุกสถานการณ์นะครับ และถ้ามีจังหวะเราก็สามารถต่อ combo ได้อีก แต่ข้อเสียของมันที่ผมเล่นมาทั้งหมดนะสำหรับบิวหลักผมเนี่ยจะเป็นเรื่องของ cooldown เท่านั้นแหละนะ แค่เรื่องเดียวเลย ที่มันไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ผมมาลองคำนวณดูแล้วนะ ถ้านับจากวันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย ก็จะเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นิดๆนะครับ กว่าจะจบซีซั่น ก็ยังพอมีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะ ถ้าผมจะไปให้ถึง Legend น่ะ ถ้าโชคดีนะครับ นะ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปผมคงจะไม่เอาบิวอะไรมาลองให้ดูแล้วแหละเนาะ ขอเอาจริงสักหน่อยกับโค้งสุดท้ายนะครับ ผมคงจะใช้แต่บิวหลักเล่นให้ดูละ นะ ตกลงตามนี้ โอเค ถ้างั้นก็เอาไปพบกันใหม่กับ part ที่ ห้าสิบห้า ในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วพบกันครับ ไปละ